สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ เอาล่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันหรือวันพุธกลางคืนมารวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ของหมอบิวพุธรวมกันได้เลยนะ พุธกลางวันพุธกลางคืนค่ะ เอาล่ะ มาพยากรณ์ค่ะ เรื่องราวดวงชะตาของคุณ ปักหลังของเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง สามสิบ นะ ดูว่าสถานการณ์ชีวิต คุณจะต้องเจออะไรบ้าง ภาพรวมชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนหรือ หรือต้องรู้อะไรนะคะ คำพยากรณ์เป็นของคนที่เกิดวันพุธนะ และนี่ก็เป็นการเปิดไพ่แบบ Arrow Spread นะคะ หรือแบบลูกศรนะ จะใช้ไพ่ทั้งหมด หก ใบนะคะ ประจำ หก ตำแหน่ง แต่ถ้าจำเป็นต้องเปิดไพ่ขยายความเพิ่มเติมก็สามารถเปิดได้นะคะ อามาดูไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้เรื่องโดยเฉพาะ สิบห้า วันหลังนี้ได้ไพ่ Five of Swords นะ หรือว่าไพ่ห้าดาบ สับสนในตัวเอง แล้วก็ระวังการมีปัญหานะคะ ทะเลาะเบาะแว้งหรือถกเถียงไม่เข้าใจกันกับคนใกล้ๆตัวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยว่า เอ่อ ปัญหาที่อาจจะต้องเจอน่ะนะ ใน สิบห้า วันหลังเนี่ย คุณอาจจะมีความสับสนในตัวเอง คือไม่พอใจอะไรแบบนี้แหละ ไม่ ไม่อาจจะเป็นพลังงานสลับกันที่ตัวคุณเองไม่พอใจใครหรือใครไม่พอใจคุณ และเป็นสารตั้งต้นของการต้องผิดใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งหรือถกเถียงกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ต้องระวังนะคะ ไพ่ก็เตือนเพื่อจะได้ไม่เกิดนะ เตือนเพื่อจะได้ไม่เกิด เตือนเพื่อจะได้มีสติควบคุมในเรื่องของการแสดงออกทางคำพูดและอารมณ์ได้นะคะ รวมถึงถ้าใครมีใครมากระตุ้นเราให้ไปทะเลาะด้วยเนี่ย ก็ต้องควบคุมให้เราไม่ไปทะเลาะกับเขานะ แบบนี้ค่ะ ขอไพ่ใบที่สอง ตำแหน่งที่สองให้คนเกิดวันพุธค่ะจะมีปัญหาอะไรอีกบ้างคะ จะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ Page of Cup นะคะ บางทีเป็นเรื่องของเกี่ยวกับความรักก็ได้นะเนี่ยนะ เอ่อ มีความรักใหม่ๆเข้ามาทางทางฝั่งของเราหรือทางฝั่งของ Soul Connection ของคุณ หรืออาจจะเป็น เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเด็กๆของคนที่ทำพฤติกรรมเด็กๆอ่ะนะคะ อันนี้คนที่ทำพฤติกรรมเด็กๆใส่คุณเนี่ย ไม่ค่อยมีเหตุผลที่ดีกับคุณ มันเป็นไปได้หมดเลยนะ บางทีเนี่ย เด็กทำนิสัยพฤติกรรมเด็ก คนที่แก่กว่าอายุมากกว่า แต่ว่าไม่พฤติกรรมหรือนิสัยไม่ยอมโตเนี่ย ทำอะไรเด็กๆนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงของของ การที่แบบว่ารักษาพลังงานเป็นบวก หรือว่าเป็นทำตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วมาเจออะไรที่มันงี่เง่าเต่าตุนน่ะ คุณก็รู้สึกว่าชวนโมโหได้นิดนึงนะ อันนี้เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะคะอ่ะและถ้ามัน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 จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีปัญหาอ่ะมันจะมีทางแก้อย่างไรนะคะ มันจะมีทางแก้อย่างไรหมอวิวขอใช้ไพ่ใบนี้แล้วกันสองเหรียญขึ้นมาไพ่บอกว่าต้องปรับอารมณ์ดีๆนะคะ ต้องหนีเอาตัวรอดได้เนี่ยไพ่สองสองสองเหรียญนะ เมื่อกี้หมอวิวไม่แน่ใจว่าพูดหรือสองถ้วยหรือสองเหรียญนะ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญออกมาบอกว่าต้อง balance ตัวเองได้อะต้องเอาตัวรอดเป็นน่ะนะคะ บางทีเจอคนหรือเจอเหตุการณ์ที่มันกระทบเราแบบนี้อ่ะ ถ้าเราไป fight กับเขาด้วยเลยเนี่ย มันอาจจะแบบว่าบานปลายก็ได้นะคะ เพราะนั้นอาจจะต้องหนีเอาตัวรอดได้นะคะ พลิกแพลงซิกแซกได้ เออ เราต้องมีศาสตร์และศิลป์นิดนึง หรือปรับโหมดอารมณ์ของเราได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขอไพ่ใบที่สี่ให้กับตำแหน่งที่สี่ค่ะ คุณมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมในช่วง สิบห้า วันหลังนี้ คุณมีอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงไหมในช่วง สิบห้า วันหลังนี้ จุดอ่อนที่คุณจะต้องรู้นะคะ The Hierophant นะคะ อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการฝึกสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาทำบุญทำทานนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ อ่า เรียกว่าจุดเสริมดีกว่านะตรงนี้นะคะ ไพ่ตำแหน่งที่สี่ขอเป็น ขอเป็นอะไรที่จะไปเสริมจุดอ่อนของคุณ อย่างเงี้ย อะไรที่จะไปเสริมจุดอ่อนของคุณ ก็คือความหนักแน่นของจิตใจนะคะ เนี่ย เช่น เช่นการฝึกสมาธิไพ่ The Hierophant นะ การฝึกสมาธิ การฝึกสติ เพื่อไป เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะไปต่อสู้กับเรื่องราวอะไรแบบนั้นค่ะ ต่อไปขอไพ่ตำแหน่งที่ห้าใบที่ห้าให้กับมีอะไรบ้าง ที่จะเป็นเหตุการณ์จากปัจจัยภายนอกที่จะมากระทบกระเทือนคุณชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณ อ่ะ อืม Six of Swords นะคะ ไพ่หกดาบ ก็เป็นปัญหาเก่าๆนะ หมอบิวมองนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาใหม่ที่จะ จะมีเข้ามากระทบ เป็นปัญหาเดิมๆที่คุณจะพบเจออยู่แล้วในชีวิตประจำวันน่ะ แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกนะ เช่นแบบถ้าการเงินไม่พอก็ต้องไม่พออยู่อย่างเนี้ย เออ การงานลำบากก็ลำบากอยู่แบบนี้ คือปัญหาเดิมๆอ่ะที่คุณจะเจอน่ะนะคะ แล้วไพ่ก็เลยบอกว่า เอ่อ ด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยบางทีคุณเลยเบื่อหน่ายนะ อาจจะเก็บความไม่พอใจเอาไว้หรืออะไร ไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณเนี่ยได้ฝึกสวดมนต์แผ่เมตตาทำสมาธินะคะ ให้มีกำลังของจิตไปสู้รบปรบมือกับเรื่องราวอะไรแบบนี้ค่ะ ขอไพ่ใบที่หกนะคะ ให้ตำแหน่งที่หกค่ะ ผลรวมค่ะ ภาพโดยรวม ผลที่เกิดขึ้นโดยรวมของปักหลักนี้เป็นอย่างไร Justice คุณทำมันได้ดี คุณผ่านมันได้ดีทุกอย่างเลยเก่งมากเนี่ย ขนาดเจอเรื่องที่แบบไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะผ่านได้ดี เพราะว่าหมอวิวบอกเลยว่า energy ของเพื่อนๆชาววันพุธทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนเนี่ย ในช่วง สิบห้า วันหลังเนี่ยคุณเป็นอะไรที่ค่อนข้างวางตัวได้เป็นผู้ใหญ่ดีมากเลยนะคะ คุณวางตัวได้เป็นผู้ใหญ่ดีมาก แม้แม้ว่าภายในใจคุณจะเก็บอะไรไว้เยอะนะคะ แม้ว่าภายในใจคุณก็จะมีมุมที่มันอ่อนแอ หรือมีมุมที่มันเปราะบาง แต่ว่าคุณก็ควบคุมการกระทำคำพูด สีหน้าท่าทาง และก็แก้ปัญหาได้ดีนะคะ ไพ่ The Justice บอกว่าคุณทำถูกต้องคุณทำดีแล้ว คุณจะผ่านทุกอย่างได้อย่างดี เพราะว่าเพราะว่าเน้นนะคะว่าคุณทำถูกต้องคิดถูกต้องทำดีแล้วค่ะหมอวิวขอชมเชยนะคะ เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ